สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเชคแชมป์มอเตอร์ Channel เนาะ วันนี้นะคะจะมีการปล่อยรถ เป็นยี่ห้อ Hino นะคะ 3M นะคะ ที่เคยมาทั้งหมด 5 พ่วงนะ เป็นคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะเป็นHINO 3M นะคะ เป็นการเก็บงานสีใหม่ทั้งหมดเลยนะ อันนี้แปมให้ดูแบบเบื้องต้นก่อน เป็นการเก็บงานสีใหม่ทั้งหมด สีตามแบบที่ ลูกค้าต้องการนะคะคันนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมหน้าของ เจ้าของรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวพาชมรถก่อนสิ่งแรกเลย คันนี้นะคะเป็นขวัญใจของ คนขับรถหลายๆคนหลายๆท่านเหมือนกันนะ Hino 3M นะคะ240แรง ทำสีเก็บสีใหม่นี่คือแบบปิ๊งมากเลยนะ อันนี้เขาหนูไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าสีเขียวเขียวอ่อนๆหรือว่าสีส้มกับสีเขียวอ่อนๆแล้วกันเนาะ คันนี้นะคะเป็นการเก็บงานสีใหม่ทั้งหมดเลยนะ หัวก็มีการเก็บงานแล้วเหมือนกันนะคะ เปลี่ยนยางคู่หน้าให้หนึ่งคู่นะ เดี๋ยวไปดูภายในกัน นี่เลย
โอ้สัมภาระพร้อม
พร้อมวิ่งงานแล้วนะคันนี้
พร้อมนอนในรถ
<laughs> เดี๋ยวไปดู คันลูกบ้าง
แอร์ด่วนด้วย
ไหนไหน
แอร์ด่วนด้วยเนี่ยโอ้
นี่ อันนี้คือความชอบส่วนตัวของเจ้าของรถนะคะ อันนี้คือซื้อมาใส่เพิ่มเองเลยนะ แล้วก็ เป็นการแต่งแบบสไตล์ของ เจ้าของรถเองเลยนะคะ มีผ้าบงผ้าใบนะ เรียบร้อย อันนี้คือพร้อมวิ่งงานแล้วนะคะ ลูกค้านะคะที่กำลังหารถราคาเบาๆนะ แล้วก็ เป็นรุ่น Hino 3M นะคะ ที่เช็คแชมป์มอเตอร์ก็เหลืออยู่นะ ยังเหลืออยู่นะคะ อยู่ทั้งหมด 3 คันนะคะ กับลูกพ่วงอีก 1 พ่วง ลูกพ่วงนี่คือขายไปแล้วเนาะ เหลืออยู่ 1 พ่วงนะคะ ถ้าจะให้เก็บงานให้แบบนี้ เดี๋ยวมาคุยกันนะ
เนี่ย
หรือไม่โทรเข้ามาสอบถามเบอร์แปมก่อนนะคะ เบอร์แปมก็เบอร์ 063 นะคะ 929 1146 เนาะ ส่วนเบอร์พี่ทิพย์นะคะ เบอร์ 0946291494 นี่อันนี้คือเจาของรถนี่คือ
กลุ่มหนึ่งร้อย้
ให้ทำ
คอนเซ็ปต์
คอนเซปต์สีส้
สีส้ม
มนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราไปเจอกับเจ้าของรถกันก่อน ป๋าพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหม สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะขอ
ชื่อสุชินบำเพ็ญบุญ
นี่นามสกุลนี้คุ้นๆ
<laughs>
<laughs> คันนี้ทำไมป๋าถึงชอบรถรุ่นนี้คะ
อ๋อมันแต่ก่อนมันแรงสุดยอดแล้วรุ่นเนี้ย
รุ่นนี้มันแรงสุดยอด
เออ อ่า แล้วก็
เรียกว่า
มันเป็นรถในตำนานด้วย
รถในตำนาน
20 กว่าปีที่แล้ว
เป็นรถสวยดีนะ
รถรุ่นนี้เก๋ามากเลยใช่ไหม
ช่วง เก่าครับสภาพดีครับ สภาพพร้อมใช้งานครับไม่เป็นไรเลยครับเครื่องเกียร์สโลว์ยังเดิมอยู่เลยครับ
รู้สึกว่าจะลองไปขับมาแล้วใช่ไหมคะ
ไปลองมา5 เที่ยวแล้วครับแบกนะครับแบก
<laughs> แบกด้วย
ด้วยนะครับ
ทดสอบ ไปทดสอบมาเรียบร้อยแล้ว
ทดสอบมา
เรียบร้อยนะ
นี่คือส่งมอบจริง
อันนี้คือเป็นการส่งมอบจริงจังแล้วเนาะ อันนี้คือรับปุ๊บแล้วจะไปวิ่งงานต่อเลยใช่ไหมคะป๋า
มีงานต่ออะไรครับ
อ๋อ นี่ดูสภาพรถนะคะ เก๋าไม่เก๋าดูจาก การแต่งได้เลยนะ ลูกค้าที่อยู่แถวแถว ระยอง หรือว่าแถวแถวแกลงนะคะ ถ้าเห็นรถคันนี้สามารถบีบแตรทักทายได้เลยนะ คันนี้ออกมาจากเช็คแชมป์เองนะคะ ลูกค้าที่กำลังหารถอยู่นะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นได้นะคะ HINO 3M แต่ยังเหลืออยู่นะ ราคาก็คุยต่อรองกันได้ ถ้าจะให้เก็บงานสีอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวมาคุยกันเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการปล่อยรถป๋าเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันเลยเนาะ
แล้วก็
เอามุมนี้เลยละกัน
ขับรถออกไปเลยทีนี้
มองกล้องนะจ๊ะ กดไลค์ให้หนูด้วยป๋า อ่ะ1 2 3 1 2 3โอเคค่ะเรียบร้อย
ซื้อไปไม่ผิดหวังครับ
ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนต้องซื้อรถที่ไหนคะ
เชคแชมป์มอเตอร์ครับ
เช็คแชมป์มอเตอร์เท่านั้นนะคะ
สภาพดีๆทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ ลูกค้าท่านใดหารถสภาพดีๆเกรด A เกรดพรีเมียมนะคะสามารถเข้ามาชมรถได้ที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาระยอง นี่เสียงแตร สุดยอดมากเลย มีสาขาระยองนะคะสาขานครปฐมสาขาโคราชนะคะสาขาบ้านบึงนะ ก็สามารถแวะเข้ามาชมกันได้นะคะ เป็นการปล่อยรถแล้ว คันนี้นะลูกค้าท่านใดที่เห็นก็ บีบแตรทักทายป๋าก็ได้เลยนะคะ ป๋าก็วิ่งงานอยู่แล้วแถวระยองนี่เองนะ คันนี้ราคาไม่ต้องพูดถึงนะคะ เก็บงานได้เอี่ยมมากเลยอะ
ฝุ่นเข้ากับมากเลยอะ
บางฝุ่นเข้ากับสีรถมากเลย ลูกค้าที่หารถอยู่นะที่เช็คแชมป์มีพ่วงแม่ลูกให้เลือกอยู่หลายคันอยู่เหมือนกันนะคะคันนี้ก็ยังอยู่นะคันที่มีลูกค้าถามหาอยู่หลายๆเจ้าก็มีเยอะอยู่นะคะ แม่ลูกสามารถแวะเข้ามาชมรถได้เลยทั้งแถบนี้เป็นแม่ลูกทั้งนั้นเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แปมด้วยนะหรือไม่ สนใจจริงๆนะคะโทรเข้ามาสอบถามหรือเข้า Google Map นะพิมพ์ว่าบจก.เช็คแชมป์มอเตอร์นะคะ แล้วมันจะพาลูกค้ามาที่นี่ได้เลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ